เรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาเลยค่ะวันนี้การประชุมของทีมไทยแลนด์นะคะเพื่อเตรียมรับมือแก้ปัญหาการเจรจาลุ้นภาษีสหรัฐที่ไทยเรายังอยู่ที่
ครับ
36% และเป็นช่วงเวลาที่นายกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่สามารถจะไปประชุมด้วยกันที่บ้านพิษณุโลกได้แต่ปรากฏมีคนไปแทน
ครับ
พ่อนายกค่ะคุณทักษิณไปปรากฏตัวตั้งแต่ 7 โมงกว่าๆเลยนะคะอดีตนายกทักษิณเข้าบ้านพิษณุโลกโดยมีนายพันศักดิ์วิญญรัตน์ประธานที่ปรึกษานโยบายนายกรัฐมนตรีพร้อมทีมงานมาต้อนรับร่วมประชุมรับมือการเจรจาภาษีสหรัฐนะคะหลังหารือกันเกือบ3ชั่วโมงคุณทักษิณก็เดินทางกลับนะ อันนี้มีคุณพิชัยมาด้วยนะหัวหน้าทีมไทยแลนด์
ครับแต่ละคนก็ทยอยขึ้นไป
แล้วก็จะมีคุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีพาณิชย์ป้ายแดงก็มานะคะแล้วก็ขากลับคุณทักษิณก็เดินออกมานะคะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมคุณอรรถกรสิริลัทยากรรัฐมนตรีเกษตรนะคะแล้วก็คุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีพาณิชย์มาส่งที่รถด้วย
ครับ ประชุมกันสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าทุกคนเดินออกนะครับคนที่แถลงก็คือรองนายกพิชัยดูข้อสรุป3ข้อคุณผู้ชมครับว่าได้อะไรมาบ้าง1ก็คือว่าข้อสรุปของทีมไทยแลนด์การนำเข้าสินค้าจากสหรัฐจะต้องไม่ให้ผู้ผลิตโดยเฉพาะเกษตรกรและอุตสาหกรรมรายย่อยได้รับผลกระทบ2คือการนำเข้าสินค้าจะต้องดูแลให้ทั่วถึงต้องกำกับดูแลให้มีประสิทธิภาพทั้งขาเข้าและขาออก3ก็คือเตรียมมาตรการช่วยเหลือกับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะสำหรับอัตราภาษีเป้าหมายที่หวังไว้คุณพิชัยบอกว่าต้องพยายามวางเป้าหมายไม่ให้เสียเปรียบประเทศคู่แข่งของเราอย่างเวียดนามที่ได้ภาษี 20% นะคะส่วนที่เห็นคุณทักษิณมาประชุมวันนี้คุณพิชัยบอกผมนะคะเป็นคนเชิญมาเอง
อ๋อเหรอฮะ
ในฐานะที่คุณทักษิณรู้เรื่องพวกนี้ดีน่าจะให้ข้อคิดเห็นได้ดีนะคะฟังเสียงคุณพิชัยค่ะ
สำหรับวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าได้มีการพูดกันว่าเรารองรับมาตรการนะครับที่จะช่วยเหลือหลายเรื่องนะครับซึ่งเราจะไปทำการบ้านในรายละเอียดนะครับหลักการมีแล้วนะครับกลุ่มเกษตรจะทำอย่างไรอุตสาหกรรมรายย่อยจะทำอย่างไรซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยหลายๆเรื่องมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องอัตราภาษีอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องอื่นๆประกอบด้วยเราจะชี้แจงให้ชัดเจนนะครับเราก็หวังว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยเราน่าจะได้อยู่ในส่วนที่ทำให้ไม่เกิดการเสียเปรียบ
เราวางเป้าไหมครับว่าอยากได้ตัวเลขสักเท่าไหร่
การวางเป้าก็ต้องวางเป้าในระดับที่ไม่ให้เสียเปรียบคู่แข่งขันแล้วครับ
ทีนี้เอาในรายการเรื่องใหญ่รายวันนะครับวันนี้เชิญคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์จากพรรคประชาชนแล้วก็คุณติ่งมาริกามานะครับมาวิเคราะห์ซึ่งคุณไอติมก็บอกเลยไม่แปลกใจที่เห็นคุณทักษิณโผล่ไปร่วมวงด้วยเพราะทั้งประเทศก็ทราบดีว่าใครอยู่เบื้องหลังการทำงานของรัฐบาลแต่ก็มีข้อแนะนำไปนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดในวันนี้ก็คือ 1. ต้องคำนึงว่าการเจรจาที่หวังผลให้อัตราภาษีลดลงจาก 36% ต้องเอาอะไรไปแลกบ้าง ตัวเลขที่ได้มามันคุ้มกับที่จะเสียไปหรือเปล่า 2 คือการเตรียมมาตรการเยียวยาให้กับผู้ประกอบการและประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบเตรียมอะไรไว้บ้าง ส่วนนี้เนี่ยมีคำแนะนำให้รัฐบาลตัดงบครับ ต้องไปตัดงบปี 69 ในส่วนที่มันยังมีความฟุ่มเฟือยซ้ำซ้อนกันอยู่ เหมือนว่าทางคุณพนิษฐ์เองเนี่ยก็บอกว่าผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณ มันยังเห็นอะไรที่มันซ้ำซ้อนกันอยู่
ค่ะ
ควรจะไปตัดไอ้ตรงนี้เอามาช่วยกับมาตรการนี้ครับ
ต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าได้คุ้มเสียหรือเปล่าอันนี้คือประการที่1ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายมันไม่ใช่แค่ว่าจะลด 36% ลงมาได้เท่าไหร่แต่ลดลงมาแล้วแลกกับอะไรประการที่2 คือผมคิดว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ไม่ว่าจะ36หรือ
ครับ
20% ต้องเตรียมแพ็กเกจในการเยียวยาผู้ประกอบการและก็ประชาชนที่จะโดนกระทบได้แล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันงบ
ครับ
69 ซึ่งผมเป็นกรรมาธิการอยู่เนี่ยยังมีการใช้จ่ายงบหลายอย่างที่มันไม่สมเหตุสมผลนะครับซ้ำซ้อนแล้วก็ฟุ่มเฟือยดังนั้นเนี่ยผมว่าสสรัฐบาลต้องมาช่วยกับสสฝ่ายค้านในการตัดงบที่ไม่จำเป็นออกเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมีงบในการไปกระตุ้นเศรษฐกิจในการเยียวยาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็อย่างที่3เป็นสุดท้ายผมว่าต้องเอาจริงกว่านี้เรื่องของสินค้าจีนสวมสิทธิ์นะครับซึ่ง
ทีนี้ถ้าถามคุณติ่งมาริกาคุณติ่งบอกว่าโอ้โห3ข้อที่คุณพิชัยแถลงมาเนี่ยเอาจริงมันก็คือแค่รูทีนเลยเพราะมันไม่มีอะไรใหม่เลยฮะ แนะนำเลยบอกว่าถ้าเอาแค่3ข้อนี้ไปเสนอรับประกันเลยเราต้องแบกรับภาษี 36% เท่าเดิมแน่นอนครับ
ที่ประชุมกันวันนี้ได้แค่3ข้อนี้
ประมาณนี้แล้ว
นี่มันงานรูทีนกระทรวงพาณิชย์เนี่ย นี่มันงานรูทีนทูตพาณิชย์ที่เขาทำกันอยู่แล้วประมาณนี้ซึ่งไม่มีอะไรในการที่จะแบบแปลกแหวกแหกค่ายอะไรเลยถ้าเกิดลักษณะนี้ก็ 36% เช่นเดิมไม่มีทางที่จะลดลงได้อีกละดังนั้นคิดว่ามาตรการในการที่จะต้องทำให้ไวที่สุดเนี่ยนั่นก็คือว่า ต้องสามารถตัดสินใจได้ทันทีว่าตกลงคุณจะซื้อโบอิ้งเขาไหมตกลงคุณจะซื้อเรือดำน้ำเขาหรือเปล่าหรือตกลงคุณจะซื้อกระสุนเขาหรือเปล่ามี 3-4 อย่างที่อเมริกามันคิด
ผลที่ออกมาเป็นไงครับจริงๆวันนี้เราคุยกันหลายเรื่องนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเนื้อหาสาระที่วันนี้ได้ทั้งสีสันและสาระคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับใน YouTube ข่าวช่องวันนะครับคุณผู้ชมติดตามรายการเรื่องใหญ่รายวันได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ย้ำนะคะเรื่องใหญ่รายวันย้ายเวลานะมาเจอเร็วขึ้นเที่ยงครึ่ง1ชั่วโมงเต็มๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวประเด็นนี้จับตาวันจันทร์14
ครับ
กรกฎาคมที่ทีมไทยแลนด์จะนำข้อเสนอเพิ่มเติมในส่วนของจากภาคเอกชนมาพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็ส่งไปเจรจาต่อกับสหรัฐยังไง
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ